สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ข้อความถึงคุณในวันนี้ค่ะ ขอพลังงานของคุณนะคะที่เข้าชมคลิปนี้ เรามาดูกันว่ามีใครอยากจะส่งข้อความหาคุณ โอ้โห ไพ่พลิกออกมานะคะ จะเลือกไพ่ที่เปิดแล้วเนาะ You are my total world คุณคือทุกสิ่งทุกอย่างของฉัน คุณคือโลกทั้งใบ คุณคือทั้งหมดของฉันเลยนะ โลกทั้งใบให้คุณคนเดียวนะคะ You are my total world ใบต่อไปค่ะ No one will ever compare to you ไม่มีใครเปรียบเทียบกับคุณได้เลย พลังงานความรักที่สมบูรณ์แบบ คุณเป็นคนที่ perfect ค่ะนะ สิ่งที่คุณควรจะรู้ในตอนนี้นะคะว่าคุณเป็นคนที่เลอค่านะคะสำหรับสายตาของคนรักของคุณ ข้อความที่เขาอยากจะบอกกับคุณคือ คุณคือทุกสิ่งทุกอย่างของเขา เป็นพลังงานที่สมบูรณ์แบบค่ะสำหรับเขาแล้วเนี่ยไม่มีใครที่จะมาเปรียบเทียบกับคุณได้ คุณงดงาม งดงามจากภายในนะคะ ความงามของเขาไม่ใช่ใบหน้าหรือรูปลักษณ์ แต่เป็นการที่คุณงามจากภายในนะออร่าความงดงามของคุณเปล่งประกายแสงออกมา My emotions for you are still there เขาบอกว่าความรู้สึกของเขาอารมณ์ของเขาสำหรับคุณนั้นยังอยู่ตรงนั้นเสมอ นึกถึงคุณอยู่เสมอ มีความรู้สึกดีๆให้คุณอยู่ตลอดนะคะ I wish I would treat you better ฉันหวังว่าฉันจะดูแลคุณและปฏิบัติกับคุณให้ดี ให้ได้ดีกว่านี้นะคะ I've been thinking about the last time I saw you. ว้าว เขาบอกว่าเขาคิดว่าจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วที่เขาจะได้เจอคุณนะ อาจจะมีความคิดบางอย่างนะคะ ที่เกิดขึ้นเป็นความกลัว ความรู้สึกกลัว เขากลัวที่จะสูญเสียคุณนะ You are my light in the darkness time. คุณคือแสงสว่างในความมืดมิดของฉัน คือแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ คุณเป็นคนที่พิเศษ เป็นคนพิเศษสำหรับเขาค่ะ ข้อความถึงคุณในวันนี้เขาอยากให้คุณรู้นะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น หัวใจเขาจะยังเป็นของคุณอยู่เสมอ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันที่ไพ่ทาโร่ค่ะ ข้อความถึงคุณในวันนี้ คนที่ส่งข้อความหาคุณ เขาอยากบอกอะไรกับคุณอีก ในตอนนี้เขาคิดและรู้สึกอย่างไร ห้าถ้วย ความน้อยใจ ความเสียใจ รู้สึกตัวเองไม่ดีพอ ไม่ควรค่า สำหรับตัวเขาแล้วเนี่ยเขามองคุณเลิศเลอมากๆเลยนะ เลิศเลอนะคะมีความอุดมสมบูรณ์ในตัวเอง เขาอาจจะมีความน้อยใจบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะเป็นความรู้สึกของเขาที่เขายังดูแลคุณไม่ได้ดีในตอนนี้ยังปฏิบัติกับคุณไม่ได้ดีทั้งที่คุณดีมากๆคุณ perfect คุณสมบูรณ์แบบ นะคะ King of Swords แต่จิตวิญญาณเขากำลังบอกให้เขาสู้ต่อไปอย่าเพิ่งยอมแพ้ในความสัมพันธ์นี้แปดดาบค่ะ คนคนนี้เป็นคนที่เก็บตัวนะคะเขาเป็นคนที่เข้าถึงยากมีลักษณะของคนที่มีความเย็นชาภายนอกจะดูเหมือนกับเข้าถึงยากดูเป็นคนที่ดูออกยาก เป็นคนที่ดูเหมือนจะมั่นใจในตัวเองนะแต่จริงๆแล้วเนี่ย ไม่ใช่เลยนะคะคนคนนี้นะ จริงๆแล้วเขามีความรู้สึกตัวเองไม่มั่นใจยังไม่มีความมั่นใจในตัวเองมากพอ นะคะ เขาโหยหาความสำเร็จ สำหรับเขาแล้วเนี่ยชีวิตที่จะดีได้ต้องเป็นในเรื่องของการงานหรือการที่เขาจะต้องประสบความสำเร็จในชีวิตก่อน เนี่ยค่ะ เขาจึงเอาเป้าหมายของตัวเองเป็นหลักคือการประสบความสำเร็จเนี่ยเห็นไหมไพ่การแต่งงานออกมา คนคนนี้เขาอยากที่จะแต่งงาน เขาต้องการมีครอบครัวที่มั่นคงสร้างอนาคตร่วมกันไปกับคุณแต่ในตอนนี้เกิดความน้อยใจเสียใจบางสิ่งบางอย่างนะ อาจจะเป็นเรื่องของการเงินนะคะ Page of Pentacles ที่เขายังดูแลคุณไม่ได้ในเรื่องนี้เขาน้อยใจค่ะน้อยใจในโชคชะตา อาจจะไม่ใช่โชคชะตาที่เป็นโชคชะตาของเขาแต่เป็นบททดสอบ ที่ทำให้เขาทำอะไรไปไม่ได้มากกว่านี้แล้วอะนะคะ เขามีความคิดในเรื่องของการที่อยากจะอยู่กับคนรัก กำลังตามหาใครสักคนหนึ่งที่จะอยู่กับเขาไปจนแก่เฒ่า คนที่จะเป็นคนที่ใช่เป็น The One เป็นหนึ่งเดียวในหัวใจ The Sun เนี่ย ตอนนี้เขากำลังหลงทางค่ะ เขากำลังหลงทางบางครั้งสิ่งที่เขาคิดว่าเป็นความสุขแต่ที่แท้แล้วพอเขาไปค้นเจอพอเขาไปอยู่ ในจุดๆนั้น อาจจะไม่ใช่สิ่งที่เขาคิดเสมอไปบางครั้งในตอนนี้นะคะความสัมพันธ์นี้เนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่ฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขารู้สึกว่าตัวเขากำลังเดินอยู่ในเส้นทางที่ไม่ถูกต้อง เพราะไพ่ความสุขมาอยู่ในตำแหน่งอุปสรรค และไพ่ความน้อยอกน้อยใจด้อยค่าตัวเองมาอยู่ในตำแหน่งตัวตนนะ ตอนนี้นะคะเขาไม่มีความมั่นใจในตัวเองเลยเขาไม่รู้ว่าเขาจะหาความสุขได้จากที่ไหนแม้กระทั่งกับตัวเองนะคะนะ ความคิดของเขานะคะกำลังนำพาเขาไปสู่ในจุดที่ เขารู้สึกว่าเขายังดีไม่พอ King of Wands และนี่คือภารกิจที่ตัวเขาจะต้องทำให้หลุดพ้นให้ได้ก็คือการที่เขาจะต้องตระหนักรู้ในคุณค่าของตัวเขา 6 เหรียญ เขามองว่าคุณเป็นคนที่ใจดีมากๆนะคะ ในความคิดของเขาเนี่ย คุณดีงาม คุณพร้อมที่จะเป็นคนรักของใครสักคนที่ดีได้แน่นอนนะ คุณอาจจะมีการพึ่งพาอาศัยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ emotional support พลังงานของคุณเป็นพลังงานของคนที่มี positive mindset แต่ในขณะที่คนในความสัมพันธ์เนี้ยนะคะ เขาเป็นคนที่ไม่มั่นใจในตัวเองเลย อาจจะเป็นปม trauma ในวัยเด็กถูกบูลลี่นะ ในเรื่องของการประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ จนทำให้เขาโหยหาพลังงานที่หนักแน่นมั่นคง เขาต้องการคนรักที่เป็นกำลังใจให้เขาได้ The Moon พลังงานของพระจันทร์ The Moon ไพ่ของชาวราศีมีนนะคะ มาทั้ง The Moon และ The Sun เลยเห็นไหม The Moon มาเป็นไพ่ปิดจบ และ The Sun มาอยู่ในตำแหน่งอุปสรรคและปัญหา คุณดูนะพลังงานตอนนี้นะคะ คนที่ส่งข้อความถึงคุณเนี่ย เขากำลังเข้าสู่ช่วง Dark Night of the Soul จิตวิญญาณเขานะคะกำลังจะสอนเขาบางอย่าง ให้เขาได้ตระหนักรู้ถึงการที่เขาต้องมีความสุขได้ด้วยตัวเอง แสวงหาความสุขภายในก่อนที่จะมีความรัก ทำให้เขารู้สึกว่าเขาจะต้องเป็นคนที่ดีขึ้น เขาจะต้องมั่นใจในพลังงานของตัวเองนะคะ นะ เขาอาจจะไม่มั่นใจในเรื่องรูปลักษณ์ก็ได้นะคะ หรือความมั่นคงของชีวิต จนทำให้ตอนนี้เนี่ยเป็นพลังงานที่เซนซิทีฟมากๆเลย The Moon เนี่ยนะคะ พลังงานเขาอ่อนไหวง่ายมาก แม้เรื่องนิดๆหน่อยๆไปกระทบจิตใจเขาเนี่ย พลังงานเขาพารานอยทันทีเลย พลังงานของคุณเป็นเหมือนแสงสว่างที่เข้าไปในชีวิตเขานะเนี่ย you are my light in the darkness times คนคนนี้ถ้าเขาขาดพลังงานคุณไปนะคะ พลังงานชีวิตเขาจะย่ำแย่ เพราะตัวเขาเนี่ยในตอนนี้อยู่ในจุดที่สุ่มเสี่ยงที่จะเป็นซึมเศร้าได้นะคะ ห้าถ้วยอยากบอกอะไรค่ะ ห้าถ้วย Knight of Swords เขากำลังจะเอาชนะอุปสรรคและปัญหา นี่คือ passion เขากำลัง take action ด้วย passion ความสัมพันธ์นี้กำลังถูกทดสอบ Queen of Swords เห็นไหมคะ เป็นคู่กัน คุณกับเขามีความฉลาด ทั้งคู่เลยมีความเฉลียวฉลาด มองไปยังเป้าหมายในชีวิตเดียวกัน แต่พลังงานเขาเป็นพลังงานของคนที่ฉลาดในเรื่องทางโลกน่ะนะ บางทีจิตวิญญาณเขาอาจจะยังเบบียังแบเบาะนะคะ ยังไม่รู้ที่จะเข้าใจถึงความสุขที่แท้จริงของชีวิตได้อย่างไรนะ จึงต้องเป็นพลังงานคุณเนี่ยมา balance นะคะ พลังงาน Nine of Cups ค่ะ ตัวเขาเนี่ยโสด แล้วก็จริงๆแล้วลักษณะภายนอกเขาจะดูมีความมั่นใจ ดูมีความเฉิดฉาย แต่ที่แท้แล้วในใจนั้นอ่อนแอและเปราะบาง King of Swords อยากบอกอะไรค่ะ King of Swords 10 เหรียญเห็นไหมคะ คนคนนี้เป็นคนที่มีความอุดมสมบูรณ์นะจริงๆแล้วเนี่ยพื้นฐานเขาเลยอะนะ แต่เขากำลังโดนโชคชะตา เล่นตลก หรือกำลังจะทำให้เขารู้สึกว่าชีวิตไม่จีรัง สัจธรรมของชีวิตมีการเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป จิตวิญญาณเขาจะต้องถูกพัฒนาให้เข้มแข็งขึ้นก่อนที่จะได้เข้ามาคู่ควรกับคุณน่ะ 6 ถ้วยค่ะ การกลับมาอีกครั้งของคนรักในอดีตหรืออดีตชาติอาจจะเป็นคนที่มีประเด็นกันคนเก่าๆนะคะ คนที่คุณก็รู้ว่าใครนั่นแหละนะ เขารู้สึกผูกพันกับคุณมากเลย การที่มีคุณเข้ามาในชีวิตเขามองว่าเป็นโอกาสที่ดีค่ะ เขาต้องการสร้างครอบครัวกับคุณ แล้วความรู้สึกนี้นะ 6 ถ้วยนะคะ เป็นความรู้สึกที่คุณเข้าใจเขามากกว่าคนในครอบครัวเขาอีกอะ The World คนทางไกล อยู่ห่างไกลกันนะ คุณเป็นโลกทั้งใบของเขาเลยจริงๆเนี่ย You are my total world เนี่ยนะคะ เห็นไหมคะ ตั้งแต่ที่มีคุณเข้ามาในชีวิตเขา เขามองเห็นสิ่งดีๆต่างๆมากมายรอบตัว ตัวเขาเป็นพลังงานของคนที่ต้องพึ่งพาอาศัยพลังงานของคุณนะคะ emotional support เนี่ยได้นะคะ 6 เหรียญเนี่ย ความใจดีของคุณ ความเมตตากรุณา ที่คุณให้เขาไป ที่คุณใส่ความพยายามไปเนี่ย สุดท้ายจะไม่สูญเปล่าค่ะ เพราะพลังงานเป็นคู่กัน 8 ดาบอยากบอกอะไร 8 ดาบ ในตอนนี้ตัวเขาเหมือนถูกมัดมือมัดเท้าไว้ และโดนล้อมไว้ด้วยดาบ ทำอะไรไม่ได้ ทำได้แต่อยู่อย่างสงบเพื่อเรียนรู้ และยอมรับบทเรียนทางจิตวิญญาณ การเติบโตทางจิตวิญญาณ ที่ทำให้เขานั้นเหมือนกับต้องถูกซ้อมอะอย่างเดียวเลยนะคะ ให้เป็นพลังงานของคนที่ยอมจำนน สเตรงไพ่ของชาวสิงห์ คนคนนี้เวลามีความรักแล้วรักแบบอุทิศตน เพราะจิตใจเขาเปราะบาง คนเขาโหยหาความรักนะคะ คนคนนี้เขาโหยหาความรัก ความเมตตา ความเอื้ออาทร Emperor ไพ่ของชาวเมษลัคนาราศีเมษค่ะ ลักษณะเขานะ ถ้าไม่มีใครรู้จักตัวตนเขาจริงๆนะคะ จะไม่รู้เลยว่าที่แท้แล้วอะภายในใจเขานั้นอะแตกสลายมากแค่ไหน เขาเก็บซ่อนความรู้สึกเอาไว้ภายใน ความรู้สึกที่ broken นะคะนะ แล้วแสดงออกมาด้วย แสดงท่าทางออกมาย้อนแย้งกับจิตวิญญาณเขาอะค่ะนะ ภายในนั้นร่ำร้อง แต่แสดงออกมาหัวเราะทางน้ำตาเหมือนคนใส่หน้ากากไว้อะค่ะ โจ๊กเกอร์น่ะ ประมาณนั้นนะคะ เรามาดูกันนะ 6 ไม้เท้าอยากบอกอะไรค่ะ 6 ไม้เท้า เขาต้องการ ความสัมพันธ์ที่เขาจะมองเห็นอนาคตได้ ความสัมพันธ์ที่เขาจะพัฒนาต่อได้แล้วเห็นไปถึงการแต่งงานการมั่นหมายกันเนี่ย คนคนนี้เขามีเป้าหมายในชีวิตนะคะ เขาต้องการหา คนที่ เป็นคู่ชีวิตที่จะเคียงคู่ไปกับเขา ไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ เหลาะแหละ ไม่ใช่ความสัมพันธ์แบบผิวเผินอะจริงจังนะคะ บางครั้งเขาอาจจะมีในเรื่องของความสับสน ของตัวเอง หรือสับสนกับคนที่เข้ามาในชีวิต นะ เพราะบางครั้งอาจจะเป็นเรื่องของอารมณ์นะคะ การที่เขารู้สึกว่าเขาต้องการความรักเนี่ย ต้องการคนมาเอาใจใส่ บางครั้งบางทีเขาอาจจะไปเจออะไรที่ รู้สึกดีด้วยนิดนึง แล้วเขาก็อาจจะไหลไปกับพลังงานเหล่านั้น ที่แท้แล้วเนี่ย สุดท้ายแล้ว The Moon ก็ไปเจออะไรที่หลอกลวงไม่จริงใจ The Star ไพ่ของชาวกุมลัคนาราศีกุมค่ะ คนคนนี้มีการขอพรอธิษฐาน ขอพรจากดวงดาว ขอพรจากพระจันทร์นะคะ ขอให้ได้พบเจอกับคนที่ใช่ คนที่เป็น last one เป็น last person เป็นความสัมพันธ์ครั้งสุดท้ายอ่ะ เขาเหน็ดเหนื่อยนะคะ คนคนนี้เนี่ย เหน็ดเหนื่อยที่จะต้องดิ้นรนมีความรักไปเรื่อยๆ แล้วการที่เขาอยู่เป็นโสดมานานเนี่ยนะ 9 ถ้วยนะคะ บางทีเขาก็อยากจะพัก หยุดพักแล้วที่ใครสักคนหนึ่งที่เข้าใจเขาจริงๆ สี่ไม้เท้าอยากบอกอะไรคะ สี่ไม้เท้า 10 ไม้เท้าดูสิคะ จริงๆนะ คนคนนี้เวลามีความรักเนี่ย จะมีความรักที่ดีฟมากๆ เวลาเจ็บก็เจ็บสุดๆเลย แล้วเวลาจะทำงานในความสัมพันธ์เนี่ยค่ะ เขาจะลุยเต็มที่ เขาจะ take action เต็มที่ ขี้หึงขี้หวงด้วยนะ คนคนนี้นะคะ มีลักษณะของคนที่ขี้หึงขี้หวง พลังงานของคุณกับเขาเป็นพลังงานที่ตรงกัน 9 เหรียญแล้วก็ 9 ถ้วย นะ หากในตอนนี้รู้จักกันได้แล้วนะคะ หากตอนนี้รู้จักกันแล้วเนี่ย ยังไม่มี commitment ที่ชัดเจน แต่เขากับคุณคุยกันเรื่องถึงอนาคตแล้ว แต่ยังไม่ได้เปิดเผยนะ ยังไม่ได้ป่าวประกาศ ว่าความสัมพันธ์นี้เป็นอะไรกัน แต่ทั้งคู่เนี่ยมีการคุยกันแล้วแน่นอนถึงเรื่องการแต่งงานแล้วก็การสร้างครอบครัว แต่พลังงานตัวเขานะคะ เป็นพลังงานของคนที่ยังไม่มั่นใจ ในความมั่นคงของชีวิตตัวเอง ยังไม่มั่นใจในรูปลักษณ์ มีเรื่องบางเรื่องเป็น trauma สำหรับเขานะคะ จิตวิญญาณเขาที่เป็นเด็กน้อยอ่อนแอนะเขายังอ่อนแออยู่นะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เขามั่นใจว่าเขาจะสามารถดูแลคุณได้นั่นแหละค่ะ นะ จึงจะมี commitment ที่ชัดเจน เขาถึงจะยอมแสดงตัวออกมา เปิดเผยความรู้สึก Page of Pentacles อยากบอกอะไรคะ เด็กถือเหรียญ Death เห็นไหมคะ ไพ่ใบนี้นะ ไพ่ใบนี้คือการสิ้นสุดเพื่อเริ่มต้นใหม่ Death and Rebirth นี่ไงคะ The Fool เขาจะผ่านมันไปได้ เขาจะผ่านความกลัวนี้ไปให้ได้ เขาจะทำงานผ่านความกลัวนะ เขาจะเป็นอิสระจากสิ่งที่เหนี่ยวรั้งเขาไว้ ปมในอดีตต่างๆ trauma ในวัยเด็กหรือในความสัมพันธ์ที่เคยผ่านมา เพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของ Polarisa ไพ่พิเศษนะคะ เพราะพลังงานของคุณ เห็นไหมบอกแล้ว คุณเป็น special one ของเขาเลย special คุณเป็นคนพิเศษกับเขามากๆ พิเศษมากๆ พลังงานนี้ คุณเข้าใจเขาดี คุณเข้าใจเขาโดยที่บางครั้งบางทีเนี่ยหกถ้วย แทบจะไม่ต้องอธิบายอะไรเลย เหมือนคนในครอบครัว เหมือนคนที่เคยเป็นครอบครัวกันมาแล้ว แล้วย้อนกลับมาหากันอีกครั้งหนึ่งวนไปวนไปแบบนี้นะคะ The Sun อยากบอกอะไร The Sun สองดาบ การตัดสินใจ โอ้ Queen of Cup คุณเป็นที่รักนะคะ คุณเป็นสุดที่รักเลย ในตอนนี้นะ ไม่มีสองดาบแล้วจากสองดาบนะคะ เหลือแค่ดาบเดียวชัดเจน ที่ผ่านมาคนคนนี้มีความลังเล แต่ไม่ได้ลังเลเรื่องคุณกับใคร แต่เป็นความลังเลที่ว่า ความรักครั้งนี้เขาจะทำได้หรือเปล่า เขาจะสามารถดูแลคุณได้ไหม เขาจะเป็นคนที่ใช่ เป็นซูเปอร์ฮีโร่ เป็น my king ของคุณได้หรือเปล่า เขาจะเป็นคนที่คุณภูมิใจได้หรือเปล่า ในตอนนี้ชัดเจน เพราะความรักที่คุณมอบให้เขาไปเนี่ยแหละ ความเมตตากรุณา compassion ของคุณนะคะ Queen of Cup เนี่ย คนที่ใจดี คนที่เข้าอกเข้าใจผู้อื่น แล้วหลังจากนี้ไปเดี๋ยวคุณรอดูการ take action จากเขานะคะ King of Wands อยากบอกอะไรค่ะ King of Wands นี่ไงเห็นไหม Chariot ไพ่ของชาวกรกฎเขาจะเดินทางมาหาคุณนะ Chariot The World ถ้าอยู่ห่างไกลกันนะคะ เขาจะมาหาคุณแล้วดูไพ่ขยายออกมาเป็นคู่กัน King of Wands กับ Queen of Wands คุณทั้งคู่มีภารกิจ สุดท้ายเมื่อไหร่ที่จิตวิญญาณมาสมานกันนะคะ เป็นจิตวิญญาณที่เท่าเทียมนะศีลเสมอกันเมื่อไหร่ ศีลเสมอแล้วเจอกันนะแบบนั้นนะคะ เนี่ย เขาอาจจะช้าหน่อยนะคะ นะ แต่ขอให้คุณรอ ความรักครั้งนี้คุ้มค่าที่จะเสี่ยง คุ้มค่าแก่การรอคอยแน่นอนค่ะหกเหรียญอยากบอกอะไร การพึ่งพาอาศัยคู่บุญคู่บารมีหนึ่งถ้วย คุณเป็นที่รัก คุณเป็นสุดที่รักของเขาเลย รักที่สุดสุดดวงใจเจ็ดเหรียญ ในตอนนี้เขามีการรอคอยอยู่ รอคอยเก็บเกี่ยวผลผลิต รอคอยสิ่งที่ลงทุนไปนะคะ รอดูสถานการณ์ Hermit ไพ่ของชาวกันย์ลัคนาราศีกันย์ ชอบส่องคุณด้วยนะ เขาเป็นคนที่ introvert จริงๆนะคะ แล้วก็มีความลึกซึ้งทางด้านความคิดมากๆ ในตอนนี้เป็นพลังงานของคนที่อาจจะเงียบกันไปบ้าง เงียบบ้าง คุยบ้างนะ แต่ถามว่าไพ่ของการสื่อสารออกมาบ้างไหม ตอนนี้เนี่ยไม่มีเลย แต่ความชัดเจนในความรู้สึกเนี่ยชัดมากๆนะคะ ต่อให้คุณเขาจะเงียบกันไปยังไงก็แล้วแต่เถอะ แต่คุณรอดูได้เลยนะ คนคนนี้ take action แน่นอนนะคะ แต่จะช้า เพราะเขาเป็นคนที่คิดแล้วทำอะไรช้า จะต้องตรึกตรอง จะต้องผ่านกระบวนการความคิดหลายขั้นหลายตอนกว่าเขาจะกล้าที่จะออกมาจาก comfort zone ของเขาอะค่ะ คุณจะต้องให้เวลาเขานะ ให้เขามั่นใจในตัวเองว่าเขาคู่ควรและดีพอกับคุณนะคะ เป็นกำลังใจให้กับกันและกันนะ The Moon อยากบอกอะไรคะ The Moon สองไม้เท้า คนทางไกล การรอคอยการเดินทาง เขานั่งนับวันรอคอย ตั้งหน้าตั้งตารอคอยคุณเลยแหละนะ King of Pentacles เห็นไหมคะ เขารักคุณมั่นคงค่ะ ความรักที่เขามีให้คุณไม่มีสั่นคลอน ไม่มีแน่นอนเนี่ย Tower เดี๋ยวจะมีสิ่งอะไรที่เกิดขึ้นอย่างปุบปับฉับพลันกระทันหันนะคะ Justice การถูกตัดสิน ถ้าเขามีการรอคอยในเรื่องบางสิ่งบางอย่างที่เกี่ยวกับเอกสารนะ ที่จะต้องตัดสินแล้วรอคอยที่จะเดินทางมาหาคุณนะคะ ที่ช้าเนี่ยก็อาจจะเป็นในเรื่องนี้ก็ได้ แล้วนี่แหละค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์และโชคชะตากำหนดแล้ว กำหนดมาแล้ว แล้วไพ่คู่ก็ออกมาอีกแล้ว King of Cups เห็นไหม เป็นคู่กัน เขากำลังจะมาให้ความยุติธรรมกับคุณ เขากำลังจะเดินทางมาเพื่อมอบความยุติธรรมให้กับคุณค่ะ คุณคู่ควร แล้วดูสิคะ ใต้ของใต้สำรับก็ The Empress อีก แล้วพลังงานเขาก็เป็น Emperor เนี่ย ตรงนี้ คู่กันชัดเจนค่ะ นี่คือ Soul Connection มีทั้ง 10 เหรียญ 4 ไม้เท้า The Empress พลังงาน Twin Flame The Sun The Moon พระจันทร์โอบพระอาทิตย์ ความเงียบไม่ได้เป็นปัญหา ความห่างไกล The World ก็ไม่ใช่ปัญหาของคุณเลย คนคนนี้ยิ่งรักคุณมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นทุกวัน และอยากจะเป็นคนที่ดีขึ้นเพื่อคุณทุกวันทุกวันนะคะ เรามาดูไพ่ Moon Oracle กัน ไพ่ Moon Oracle อยากจะสื่อสารอะไรกับคุณค่ะ ความรักครั้งนี้ของคุณ การเริ่มต้นใหม่กำลังมาถึง A new start is coming เขาจะตื่นรู้ เป็นพลังงานของคนที่ผ่านช่วงเวลาของ Dark Night of the Soul ถือวิสัยทัศน์ของคุณ ให้คุณมั่นใจในตัวเองได้เลยนะคะ สิ่งใดที่คุณทำลงไปนั่นแหละคือสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว ให้คุณเชื่อ guidance ของคุณนะคะ เชื่อ higher self ของคุณ คุณใกล้จะบรรลุเป้าหมายของคุณแล้ว You are very close to achieving your goal นี่เป็นพลังงานของคนที่ทำบททดสอบ เข้าบททดสอบ เข้าสู่เส้นทางแล้ว แล้วก็มันจะถึงเป้าหมาย ใต้สำรับ ความนี่ไง ไพ่บอกว่า Your commitment is being tested ความสัมพันธ์ของคุณกำลังถูกทดสอบ เอาใจช่วยคุณค่ะนะคะ อย่างไรแล้วเนี่ยจะมาอ่านไพ่ให้ทุกวันนะคะ จะทำให้ได้ เพราะในช่วงนี้เป็นพลังงานของคนที่กำลัง ascension หนักมากนะ หลายๆพลังงานถูก grounding นะคะ บางท่านก็ไม่สบายในช่วงของ new moon ที่ผ่านมา อาจจะไม่สบายหนักหนักเบาก็แล้วแต่พลังงานของแต่ละคนนะ ต้องดูที่ดวงดาวเกิดด้วยนะคะ ดาวจันทร์อะไรแบบนี้นะ ดาวจันทร์ดาวอาทิตย์เนี่ยนะคะ เกี่ยวข้องกับพลังงานแน่นอน แล้ววันนี้เป็นวัน full moon นะคะ วันที่ดีอาอ่านไพ่เนี่ยนะ เป็นวันที่พระจันทร์ใหม่ พระจันทร์เต็มดวงนะคะ ก็พลังงานของคนที่เจ็บใน เรื่องของ heart chakra เจ็บหัวใจปวดหัวใจ เพราะพลังงานเขาส่งมาถึงคุณเนี่ยคุณจะเข้าใจกันดี บางความรู้สึกอาจจะเจ็บเหมือนกับแทบจะไม่อยากจะมีชีวิตอยู่เลย บางคนเจ็บป่วย มีอาการป่วยอะล้มหมอนนอนเสื่อเลยนะคะ ก็มีนะคะ ในช่วงนี้เป็นเวลาของการ grounding จักรวาลกำลังทดสอบคุณนะ แล้วก็ไม่ต้องกังวลใจไปนะคะ เพชรย่อมเป็นเพชรอยู่วันยังค่ำคุณจะผ่านบททดสอบนี้ไปได้และเขาก็เช่นกัน เมื่อคุณผ่านจุดๆนั้นมาแล้วนะคะ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ตัวเขานะคะ พลังงานกำลังจะถูก grounding นะ เมื่อพลังงาน feminine ถูก grounding มาเรียบร้อยแล้ว คุณจะฟื้นไข้ อาการเจ็บจากพิษรักต่างๆ คุณจะดีขึ้น และหลังจากนั้นจะเป็นพลังงานของเขาที่จะเข้าใจความรู้สึกของคุณเป็นพลังงานของการ reflection การสะท้อนกลับนะคะ ประมาณนี้ การที่คุณเจ็บหัวใจ เจ็บจักระที่เจ็บในช่วง heart chakra นะคะรู้สึกปวดตรง heart chakra ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ก็ขอให้คุณนั้นพยุงพลังงานคุณเอาไว้นะคะ ก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ โอเคก็ประมาณนี้ค่ะ แล้วเรามาอัปเดตกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีค่ะ